ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต แล้วก็คงอีกไม่นานก็จะได้ยกเป็นวัดที่ถูกต้อง ตาม กฎหมาย
ลอง test ลอง test ลอง test
เทสเทสเทส
ลอง test
ไอ้เขาก็มึงพอเออนั่นแหละ มาถ่ายรูปกัน
มาแทน ท่านพระครูสิริวัชโรภาสตั้งแต่ สมัย 20 ปีที่แล้ว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางที่ท่าน
สาวสวย 100 100
นายกพร้อมด้วยคณะทีมงานท่านมาให้ความอุปถัมภ์ป่ารัตนมงคลก็น่าจะได้
อันนี้ของเด็กน้อย
เป็นวัดที่สมบูรณ์ ก็
ดีค่ะ
คงจะอย่างนั้น
สวัสดีครับเอาอันผู้ใด
ในส่วนของการแต่งตั้งวัดแล้วก็กฎหมายในเรื่องของป่าไม้ของที่ดินอะไรต่างๆให้มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกัน ให้มีความสอดคล้อง
100 คน ไม่ต่ำ ไม่มาก สมัยแต่ก่อนนั้น400เนาะ ตกใจคือเดียวแล้วเปิดสี่ มาลงทะเบียนมาสวดมนต์จะได้รู้ จำนวน ญาติโยมที่มา
มานั่งรับอันนั้นอยู่ คืนงานศพนั่นอีแม่น่ะอันโอนๆนะ
โอ้ก็ฮู้จักอยู่ฮู้จักเมียตุนไอ้ผู้ฮู้จักเมียตุนนะ
เป็นของปีกายปีก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วท่านก็ล่วง20 พรรษามาแล้วนะปัจจุบันแล้ว
เราขึ้นไปตั้งผม
ประมาณโน้นนะ
หวังบ้านของเมือง
แล้วพรรษาอายุการพรรษาที่ลงในใบตาตั้งนะก็ในอนาคต ก็น่าจะมีแนวโน้มที่ว่าจะเพิ่มงบให้แม่นบอกท่านนายก
โอ้ โหต้องดูรูปแบบก่อน
ผู้ช่วยแล้วก็สบต.และแขกผู้มีเกียรติอีกทั้ง
ตั้งไว้มองเรือปะ ตั้งบ่
ศรัทธาญาติโยม
ถือว่าเป็นเกียรติมาเอาบุญนะเนาะอันนี้ก็ถือว่าเห็นหน้าเห็นตากันไปปะมาปล่อย
แล้วความดีก็จะ
พัทรมนตรีโครงการเรา
นำ เหมือนกับแขกผู้มาเยือนเราต้อนรับสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะมีการทำ กระบวนการเกี่ยวเนื่องด้วยกฎหมาย แล้วก็กฎหมายมันก็ไม่ใช่แค่ฉบับเดียวมันต้องดูประกอบ ในส่วนของ
เดินทางมาก็ลงทะเบียน เพื่ออยากจะให้ รับทราบรู้ข้อมูล มีใครบ้าง
สภาวะอากาศมันเปลี่ยนแปลง ก็ขออนุโมทนากับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ดีถือเป็นหลักฐานให้มีความ
เอาผ้าอันนั้นมาตั้ง
สาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรม สวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้
ก็สวดอิติปิโส ไปจนถึงเวลา 6 ทุ่มถึงตี 1 เราก็จะหยุด 100 คน ไม่ต่ำไม่มาก สมัยแต่ก่อนน่ะ 400 เนาะ ตกใจคือเดียวแล้วเปิดสี่ เราไปจอบก็ได้ต้นเนาะ แน่นอน สวดด้วย สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วไปจอบว่าเขาพูดเล่นหรือพูดจริงเนาะ อะไรเนาะ แต่งพระ
ชั้นประถมเนี่ยเขาไปเต้นรำวง ไปเคาท์ดาวน์กับบ้านเมืองเขา มันก็ไม่แม้นแนวแล้ว ก็มาพามาสวดมนต์
เดี๋ยวจะมอบไมค์ให้โยมไปสวดด้วยนะ พระก็สวดสองไมค์ โยมหนึ่งไมค์ ช่วย
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เซา เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว พระก็เอาศีลเอาหนังเฮ็ด มีแม่นว่าจะโมโลเกอโรตวโร สังโฆ มัคคัปปะลันโต วันนี้ได้มามอบใบตราตั้ง ใบตราตั้งหัวหน้าที่พักสงฆ์อาราม วัดพิจิตรสังฆาราม บ้านโนนยาง วัดสามัคคีธรรมโนนยาง แล้วก็วัดโพนสว่างคำพอก
ดีๆ บินเอาว่างนี่แล้ววะ
โล
โล หนึ่ง สอง สาม
สี่จุด เทียนฤกษ์เทียนชัยนะ ข้างล่างจะเป็นเทียนฤกษ์ ข้างบนจะเป็นเทียนชัยนะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้เซา เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว พระก็เอาศีลเอาหนังเฮ็ด มีแม่นว่าจะ
นายกอยู่โรงเรียนจนแจ้งเด้อ <laughs> ครับ ครับ ต่อไปได้เลยครับ นิมนต์ครับ
ใส่ปลาเทส เทส เทส โหลเทส
พระปริตร เสร็จจากพระปริตรต่อก็จะสวดธรรมจักร สวดมหาสมัย
ลองเทส ลองเทส ลองเทส
เทส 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 ไอ้เขาบอกมึงขอ นั่นน่ะ
ดีใจ นึกว่าจะมาสวดมนต์ไปเลยชั่วโมง2 ชั่วโมง
แล้วความดีก็จะ นำ เหมือนกับแขกผู้มาเยือนเราต้อนรับ
พักหลาย400 ถ้า ท่านนายกมาเห็นเนี่ยคงจะปลื้มใจแห้ง
อิเจตังรัตนันตยังเมตาสานุภาเวนะสัมปโตกา
พี่น้องกับอันนั้นบอกพี่น้องกับเพื่อน
ไหว้พระสวดมนต์ตอนเย็น ก่อนที่จะได้เจริญพระพุทธ
สวดก็จะเป็นการแผ่เมตตา แผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสากลโลก นั่งสมาธิ
มนต์ พร้อมแล้วกราบ ให้มาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น เด็กน้อยๆอยู่ชั้นประถม จะให้เด็กน้อยๆรามวัดพิจิตรสังฆารามบ้านโนนยาง วัดสามัคคีธรรมโนนยางแล้วก็วัดโพนสว่างคำพอก ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะ
ไอ้โบ เพราะมันดูดีนะคนนี้เริ่มซับเริ่มซับเทียบพับมาเนาะ พับมาอบรมเปลี่ยน
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางที่ท่าน นายกพร้อมด้วยคณะทีมงานท่านมาให้ความอุปถัมภ์
400 คนไม่ได้นายกเลย ได้ไหม อ่ะ แต่ลำดับต่อไปก็จะ
ว่า ของลุงทักษิณนี่เราฟ้ามานี่คือเราลงแล้วเนาะ ของลุงทักษิณ
แล้ว ประมาณโน้นนะ แล้วพรรษาอายุการพรรษาที่ลงในใบตาตั้งนะก็ยัง สาธุ ให้มาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น เด็กน้อยๆอยู่ชั้นประถม จะให้เด็กน้อยๆ วันนี้ได้มามอบ ใบตราตั้ง หัวหน้าที่พักสงฆ์มีการทำ กระบวนการเกี่ยวเนื่องด้วยกฎหมาย แล้วก็กฎหมายมันก็ไม่ใช่แค่ฉบับเดียวมันต้องดูประกอบ ในส่วนของ
เคยขึ้นเถอะ เคยตลก
ลงเอาเยอะมือแล้วตีกู
เมื่อแล้วคนนั้น
แล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมหลายๆหมู่บ้าน โดยเฉพาะในโซนเหล่าวังคำ ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุน ซึ่งงบประมาณในส่วนของ
พระปริตร เสร็จจากพระปริตรต่อก็จะสวดธรรมจักร สวดมหาสมัย
ให้สำเร็จทุกประการเทอญ เอาสวดบอก
วันนี้มีพัดลม มีหมอน มีผ้าห่ม ให้ได้ลุ้นนะ สวดมนต์ไปด้วย ได้ลุ้นโชค
แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีทุกหมู่บ้านในการจัดกิจกรรมเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะดึงศรัทธาญาติโยมในแต่ละ